Reloading.
กูไอ้เหี้ยเรียกไอ้โอ้สวยเพราะว่าสามห้าเขายิงไปสามห้า
มันเดินออกมาแล้ว
Exactly where.
มองนี่อยู่มองนี่อยู่
One enemy remaining.
ซ้ายซ้ายขวาขวาขวาแล้ว
ไปลุยโหยนายไม่
ใครบอกโลกนี้ประชากรคนเยอะกว่าลิงเฮียไม่เชื่อ
กูกดแถบกูก็ดีใจ
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ไฮยูทูบ
ฮัลโหล
Last player standing.
โอ้
One enemy remaining.
Planted the spike.
สวยโอ้ไอ้เหี้ยเลยเหี้ยเลย
ไอ้คิดจอยมัน
แบบว่าไม่ได้เล่นแพ้ช่องรูทมันเวอร์เล่นแพ้แล้วมันกลับมาชนะยาก จะเล่นแบบ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
ตั้งใจแพ้
One enemy remaining.
อุ้ยหัว
Player standing.
นี่ไงล่ะ
ตายอะไรเอาผมเดินผ่าน
โค้เพื่อน
Spike down B. Thirty seconds left.
Enemy punished.
One enemy remaining.
ตายพ่อมึงเถอะโอ้ย
No more trees.
อุ้ยอะไรอะไม Preter
Silence.
เจ็ดเจ็ดสิบแปด
One enemy remaining.
โลโลโล
Player standing.
อ้าวมีขวาด้วยเหรอ
โอ้ข้างหน้ามันตัว
One enemy remaining.
คนนี้แปดสิบโคกเป็นกูเล่นสเปกเตอร์ต่อด้วยแปดสิบ
สวยโค้โค้
โอ้กูเดียว
Spike planted. One enemy remaining.
ใต้ตีน
One enemy remaining.
ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีน
ตอนนี้ไม Preter เอาให้ว่ะ
Concealment.
จะได้หมดตัวจัด
เฮ้ยใครไม่รู้โอ้ไปแล้วโค้ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
จะเดินเป็นดีคอยโยรุเดินเป็นดีคอยโยรุ
ครับอยู่ได้ครับ
เฮ้ยไม่อยู่มันหายไปหมดเลย
One enemy remaining. Last player standing.
แม่ง เห็นกูแค่ตัว
Finished.
มันมันมันให้เอ็ดมันให้เอ็ดมึงมึงไปหาเพื่อนมันแล้วก็เอาเอาเอามีดฟันเพื่อนเพื่อนมัน
อ้าวนี่
เออดูดิวัดวัดกับเพื่อน
นี่ไง
วัดกับเพื่อนกูพ่อ
เอโกเอโกกูถึกมาก
เฮ้ยเอาอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยฮ่าฮ่ายิงไม่ได้เอ้ยมั่นใจ
ให้ปืนมั่นใจจริงโอ้เอาปืนมั่นใจดีกว่า
ไอ้บิดลบแปดสิบ
One enemy remaining. Last player standing.
เข้ามาแล้ว
เออ
ปืนมั่นใจเย็ดแม่
เพื่อนกู